เริ่มต้นจุดเดิมนะครับ ฮึบ อืม โดนแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ถ่ายของจริงครับ เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายครับผม ตัวไซส์สวยดีด้วย ตัวไซส์พอๆกันเนี่ยนะครับ เมื่อกี้นะฮะ เสียดายเสียดายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ตัวใหม่ค่อยว่ากัน โอ้โห ไซส์สวยนะครับที่นี่ กำลังปิดปาร์ตเลยนะครับ ไซส์แบบนี้ ขอบคุณมากครับผม micro spool นะครับ หมายแก่งด้านเหนือเลยนะครับผม โอเค สวยงามมากครับ หนึ่งแต้มนะครับผม ไป ขอบคุณมาก ปรีดปราดแต่เช้า โดนกันนะครับ ตัวน้อยหนึ่งแต้มนะครับ วันนี้ตัวผู้นะครับ สากมากเลยครับเกล็ด หนึ่งแต้มนะครับผม สวยๆเลย ไป ขอบคุณมากครับ มีสามตัวให้เห็นไหมเนี่ยหนึ่งช็อตสามตัว มันจะเกินไปเปล่า ไม่มีนะครับปลาระแวงไปแล้ว หรือไม่มีตัวก็ไม่แน่ใจครับผม เมื่อกี้กัดนะครับหนึ่งทีนะครับ อุ้ยโดนอีกทีนะครับอุ้ยโดนอีกแล้วนะครับ อุ้ยโดนแล้วครับ ซ้ำสามทีครับผมวันนี้ เป็นปลาสนากนะครับ สนากหลังแก่งครับผม หนึ่งโอ้ยหลุดแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับ ดิ้นดีจริงๆ ไม่โดนนะอุ้ยหลุด มาสวยๆเลยนะตีหลังคอ ไปแล้วแล้วครับ <laughs> ได้เสียดาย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  ไปแล้วครับ โดนนะครับ หาทางลงก่อน ลื่นนะครับหาทางลงก่อน หนึ่งแต้มสวยๆนะครับผม หนึ่งแต้มครับ นี่ลื่นมาก นี่คล้องมานะครับ เลือดเลยนะครับ เอาเหงือกกินนะครับผม หนึ่งแต้มนะครับ โอเคไป โดนนะครับ ตัวน้อยอยู่เปล่า โอ้ไปชนะนะครับผม หนึ่งแต้มนะครับ โอ้แรงดีจริงๆครับ เดี๋ยวจับปล่อยเดี๋ยวปล่อย โอ้ ปล่อยไปเลยนะครับ นี่นะครับหมาย ที่เราเดินมาจากจุดลงตั้งแต่จุดนู้นนะครับ ตรงนั้นเหนือนี่ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรา ไปตีด้านใต้ดีกว่าครับ ไม่มีอะไรแล้วครับตรงนี้ เดินไปอาจจะมีสนากนะครับ แต่ก็ไม่ไปดีกว่าครับผมไปหาวังปลากระสูบดีกว่าครับเล่นสนุกสนุก สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมกับทริปตกปลาก่อนเปิดร้านนะครับวันนี้มาลงตั้งแต่เช้านะครับแต่ไปลงที่แก่งด้านเหนือนะครับที่มีคนแนะนำมานะครับปลากัดดีนะครับตรงนั้น น้ำน้อยๆตรงนั้นน่ะ ต้องรีบเข้าเลยนะครับแล้วก็ต่อด้วยหมายที่สองคือใต้สะพานนะครับผม ก็พอได้มันนะครับสำหรับน้ำน้อยๆแบบนี้ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมกลับไปเปิดร้านก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมลาด้วยรูปภาพใต้น้ำแล้วกันนะครับตรงนี้หมายสวยนะครับ เป็นน้ำที่แยกออกมานะครับ